สวัสดีแฟนเพจนะครับ ปั่นทุกที่ที่มีทางนะครับ ผมส้มจี๊ดเก้าธันวาครับ วันนี้ผมก็จะพามาเที่ยวนะครับ บนยอดเขานะครับ อุทยานธรรมคำอุทยานธรรมนะครับ เขานาในหลวงนะครับ ตอนนี้เรากำลังขี่มอไซค์ขึ้นนะครับ ขี่มอไซค์ขึ้นนะครับ จะสูงนิดนึงครับ เจดีย์มีหมดห้ายอดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาขึ้นไปเที่ยวยอดที่ห้านะครับ ยอดที่ห้าซึ่งผมเคยขึ้นมาเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ เนี่ย ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ วันนี้เราจะไม่ได้นั่งกระเช้าขึ้นไปนะครับ เพราะว่าพอดีข้างบนอ่ะ ถ้าเรานั่งขึ้นไปอ่ะมันจะไม่มีคนคอยรับเราลงจากกระเช้านะครับ น้องอาร์มก็เลย <laughs> ผมก็เลยบอกน้องอาร์มว่าผมเดินขึ้นไปเองก็ได้ครับ เดี๋ยวหลังผมค่อยมาพาขึ้นกระเช้านะครับ ดูว่าความเสียวเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราก็เดินกันก่อนนะครับ นะครับ เจดีย์ยอดที่ห้าอยู่นู่นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ยอดที่สี่คือนี้นะครับ ยังอยู่นู่นนะครับ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะถึงนะครับ รอสักนิดนะครับ รอสักนิดนะครับ ตอนนี้ผมหมดแรงนะหมดแรงนะครับ ปกติ ปกตินะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ผมจะขึ้นกระเช้ามาที่อยู่ตรงนู้นนะครับ เนี่ย กระเช้าที่อยู่ตรงนู้นนะครับ จะขึ้นมาข้างบนตามเส้นสลิงนี่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะไปจอดตรงนั้นนะครับ เนื่องด้วยวันนี้ข้างบนมันไม่มีคนอยู่นะครับ ผมก็เลยต้องเดินขึ้นมา ปกติเราจะขึ้นกระเช้ามาด้านบนนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชมต่อนะครับ ด้านบนนะครับ เจดีย์ยอดที่ห้านะครับ
ไม่ไปเหรอลูกห้า เออแล้วลูกห้าต้องเจอ ฮะ
เดี๋ยวหาขามุมก่อน หนึ่งสองสาม
เราก็เดินไปต่อนะครับ จุดหมายเราคือ ยอดที่ห้านะครับ ยอดที่ห้า ครับ วันนี้ยอดที่ห้าก็จะสบายนะครับเพราะว่า เป็นทางบันไดราวบันไดนะครับ เดี๋ยวไหนนะครับว่างๆนะครับผมจะมานอนบนเจดีย์ยอดที่ห้านะครับ แล้วผมจะถ่ายทะเลหมอกยามเช้าให้ชมครับ เดี๋ยวดูโปรแกรมงานก่อนครับ วันไหนว่างได้เจอผมแน่นะครับจะมาถ่ายทอดสดให้ชมนะครับยามเช้าเลยนะครับ มานอนอยู่บนเจดีย์ยอดที่ห้านะครับ เนี่ยทางขึ้นครับ ยอดที่ห้า เป็นบันไดนะครับเป็นบันไดบันไดปูนนะครับ ขึ้นง่ายครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านบนกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูกระเช้านะครับนี่ กระเช้าที่ผมนั่งมาวันนั้นคือกระเช้าวันนี้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ เห็นนั่งบนสลิงอันนี้นะครับ นั่งมาจากนู่นนะครับนู่นนะ ที่มีคนยืนอยู่ข้างล่างนู่นครับ ความสูงก็ประมาณ ประมาณร้อยห้าสิบเมตรนะครับ จากนู่นขึ้นมาเนี่ยครับประมาณ ประมาณร้อยห้าสิบ นะครับ ตอนนี้เราถึงแล้วครับเจดีย์ยอดที่ห้า อันนั้นคือหนึ่งนะครับสอง สามครับสี่ครับ ห้าคือเจดีย์นี้ครับ วันนั้นที่ผมมาทาสีนะครับเห็นไหมครับ ตอนเนี้ยสวยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยอดที่ห้าครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านบนกันครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆพี่ชมนะครับนี่ครับ วันนั้นที่ผมมาทาสีนะครับตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างนะครับ นะครับสวยงามครับ มันอาจจะย้อนแสงบ้างนะครับดูครับด้านบน เป็นสีทองนะครับสีทองครับ เจดีย์นี้จะเป็นสีทองนะครับด้านในนะครับ ด้านนอกจะเป็นสีขาวนะครับ
ขึ้นไม่ได้
ได้ครับได้ครับ ขึ้นข้างหน้าครับขึ้นข้างหน้าครับ